แล้วเขตระหว่างบ้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่หัวมุม หนังสือสัญญากันก่อนก่อนที่จะทุบแบบนี้เขาบอกว่า เขาอาจจะใช้พื้นที่ข้างหลังบ้านตรงเนี้ย ทำรั้วของเขาปักเข็มตัวทีตัวใหญ่แล้วมันเป็นพื้นในบ่อเขาบอกว่าให้เราอะถอยเอาไปห้าสิบเพื่อเขาจะใช้พื้นที่ต่อเข็มบ้านเขาลงกั้นรั้วเราบอกอ้าวทำไมหนูต้องถอยก็ให้อยากสังคมว่าให้สังคมให้ความเป็นธรรมว่าสิ่งที่ที่เขาคู่กรณีมาพูดว่าหนูยินยอมหนูถามกลับกันหน่อยที่ว่าถ้าเป็นบ้านคุณมั่งเนี่ยคุณปลูกมาตั้งสมัยสองห้าสี่สาม
พี่เอากระดาษม้วนๆแล้วชี้ไป
ข้างในบ้านเขาได้พี่ปีนเดินไปดูหลังบ้านก่อน
จะต้องดำเนินการยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาคุยกันเรื่องใบอนุญาตใบทุบไม่ได้อยู่แล้วนะคะเป็นทรัพย์สินเราใช่ไหมทรัพย์สินเรายังไงอ่ะเขาเข้ามาทุบไม่ได้อยู่แล้วแต่
เราก็เลยหาพยานหลักฐานยืนยันไม่ได้ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยตกลงว่ายังไงบ้างถึงได้ทุบมาแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งได้มายินยอมมาดูไหมก็เราก็หาแนวยึดหลักไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงตก
คำพูดก็ไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่ชัดเจน มีความผิดยังไงบ้าง
ก็ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็ถ้าฝ่ายเนี้ยค่ะที่เขาโดนทุบนะคะก็สามารถแจ้งความแล้วก็เรื่องกรณีบุกรุกก็ทำลายทรัพย์
ในส่วนที่ต่อเติมเนี่ยเราไม่สามารถอนุญาตได้ด้วยเนี่ยมาก่อนที่ ป้าจะมาอยู่
แจ้งความดำเนินคดีอะไรไม่ได้ช่างทำได้เครื่องมือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านคนอื่น
จะเป็นฝ่ายของคุณป้าผู้ทุบบ้านเนี่ยมาขอคำปรึกษาทางศูนย์ดำรงธรรมก่อนว่า เขาจะ
ทำได้ไหมหรือมันไม่ได้
ถ้าหากมีหนังสือยินยอมซึ่งกันและกันที่ว่าชิดแนวเขต บ้านเขาปลูกในที่ของเขาแต่ว่าติดกับแนวเขตของของคุณป้า อย่างเช่นถึงจะเพิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเลยเนี่ย
พี่ ยึดได้แต่ต้องยอมเอกชน
ก็เป็นข้อตกลงระหว่างสองฝั่ง
คุยกันเองแต่ยังไงก็ต้อง ยื่นข้อเสนอแบบนี้พี่พอดีน้องเขาอยากจะคุยทั้งคุยกับท่านปลัดใช่เจ้าหน้าที่ใช่ วันนี้หรือว่ายังไงเอ่ย
วันนี้ค่ะ
เหรอ
ค่ะตอนนี้
ป้าเขาน้องเขาเคยมา ลองลองถามแม่ก่อนก็ได้
ว่าเขาเขาอาจจะแบบบอกปลัดแล้วก็ให้ปลัด
ให้คุยกันก่อนแล้วตกลงเป็นหนังสือกัน ว่าที่ที่ลงก็คือน่าจะเป็นลูกสะใภ้ อาจจะการสื่อสารอะไรกัน โซเชียลนะสื่อมันก็ไปเร็วอะในการดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปเร็ว